โอเคผมก็สวัสดีทุกคนทุกท่านด้วยผมคลิปวิดีโอนี้เราก็จะมา สุ่มวงล้อแจก ไอ ดี คนดูนั่นเองนะคนนะ เลชช็อปบริการจำหน่าย ไอ ดี ไก่ตันราคาโคตรคุ้มเริ่มต้นเพียงแค่สิบเก้าบาทมี ไอ ดี มากมายให้เลือกซื้อไม่ว่าจะเป็นไก่ตันเผา วี ซี ไก่ตันผลคิสเนะแล้วก็ ไอ ดี อีกมากมายและที่สำคัญยังมี ไอ ดี ไก่ตันหนึ่งบาทแล้วก็ศูนย์บาทนั่นก็คือรหัสที่โคตรจะถูกนั่นเองและถ้ามาจากช่องผมแล้วก็ใส่โค้ดอากง TS ก็จะได้รับส่วนลดด้วยนะครับทุกคนใครที่สนใจ ไอ ดี ไก่ตันราคาถูกแบบนี้ลิงก์ร้านอยู่ใต้คลิปแล้วนะทุกคนไปเลือกซื้อกันได้เลย ก็ตั้งแต่ในไลฟ์สดนะทุกคนนะแล้วก็ได้ทำการตกลงกับคนดูว่าเราจะทำการหมุนวงล้อเพื่อแจก ไอ ดี นั่นเองนะทุกคนนะคลิปวิดีโอนี้เราก็จะมาแจก ไอ ดี นั่นเองใครที่แบบเออไม่ทันเหตุการณ์หรือใครที่แบบเออพี่โอ้ผมไม่ทันน่ะก็อย่าลืมไปติดตามข่าวสารในที่ Discord ได้เองนะทุกคนนะก็อ่าใครที่มีลิงก์ Discord นะทุกคนก็กดไปใต้ล่างคลิปเลยนะทุกคนนะก็เป็นลิงก์ Discord พี่เองนะก็ถ้าใครที่เข้ามาแล้วทุกคนก็กดรับอีโมจิรับยศนะทุกคนแล้วก็จะได้เป็นยศสีเขียวแบบนี้นะ member นะทุกคนแล้วก็จะเห็นพวกช่องต่างๆพวกนี้นะทุกคนนะใครที่ยังไม่กดก็จะไม่ค่อยเห็นนะทุกคนแล้วก็ใครที่แบบไม่กดอ่ะมันจะเป็นแบบนี้ทุกคนคนที่ไม่กดนะจะเป็นแบบขาวๆแบบนี้นะทุกคนเออแล้วทีนี้คือเอ้าพี่ทำไมแจกแล้วผมไม่ทันอ่ะเออประมาณนี้คนทุกคนต้องเข้ามา Discord เห็นมาติดตามจะเป็นแบบเออ Discord จะได้แบบแจ้งชื่อให้ผมไปลงในวงล้อเองนะทุกคนนะแล้วก็อ่าคลิปนี้น้องไม่ทันละแต่คลิปต่อไปพี่จะมาแจกอีกนะคนนะก็ไม่รู้ว่าแจกวันไหนแต่ก็เข้า Discord ไว้รอเลยนะคนนะเลยมาบอกกิจกรรมใน Discord ทุกคนนะใครที่แบบได้อยู่ใน Discord ก็จะได้แบบเออได้ลุ้นบางทีได้เป็นผู้โชคดีนะคนนะเอออันนี้ก็เป็นเว็บของอะไรไม่รู้เหมือนกันนะคนใน Google นะผมก็หามานะคนนะอ่าต่อไปก็จะเป็นการใส่ชื่อทุกคนผมก็จะใส่ชื่อคนที่พิมพ์มานะคนนะคือห้องแจ้งชื่อแจ้งห้องแจ้งชื่อกิจกรรมแจกรหัสนะคนก็จะมีชื่ออะไรไม่รู้เต็มเลยนะคนนะผมก็ขออนุญาตเอาชื่อลงตรงนี้ก่อนแล้วกันนะทุกคนนะถ้าผมใส่ทุกคนดูคงจะนานนะคนผมตัดไปตอนที่ผมใส่เสร็จแล้วแล้วกันนะคนโอเคไปเลยโอเคทุกคนผมก็ทำเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะคนสำหรับวงล้อสุ่มแจกรหัสคนดูนั่นเองนะคนนะใครที่อยากเป็นผู้โชคดีคลิปถัดไปก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามแล้วก็เข้า Discord ด้วยทุกคนนะโอเคมาดูนะว่าใครจะเป็นคนได้ในคลิปนี้ทุกคนไปโอ้ทุกคนนะคนนี้คือคนที่โชคดีนะทุกคนนะน้องคนไหนที่ชื่อนี้ก็อย่าลืมทักพี่แมนใน Discord ด้วยทุกคนนะที่พี่ให้รหัสนะโอเคก็ประมาณนี้ทุกคนสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะทุกคนแต่ก่อนอื่นนะคนใครที่หา ไอ ดี แกตันราคาโคตรถูกนะคนแนะนำนะคนเลสช็อปเลยนะคนนะ ไอ ดี โคตรถูกนะคนมี ไอ ดี อ่าผลมังกรถาวรเลยนะไปจัดได้เลยนะคนนะเลสช็อปนะปักหมุดใต้ล่างนะโอเคก็ประมาณนี้กันสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคนนะถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะคนนะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปวิดีโอนี้บ๊ายบาย